สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมชุดบุ้งกี๋ตักใหม่นะคะ ของใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ จากแบรนด์ WT ทางร้านเราสั่งผลิตเองเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่มีรถอยู่แล้วเนาะต้องการชุดบุ้งกี๋ตักมาเสริมนะคะ ก็ติดต่อหาทางร้านเราได้เลยนะคะวรทิพย์แทรกเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ร้านเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรเปิดให้บริการทุกวันนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะสำหรับที่เป็นตัวโชว์นะคะ จะเป็นติด L4018 อยู่นะคะของคูโบต้านะ ตัวนี้ มาพร้อมถ่วงหลังด้วยนะคะ ก็จะได้ถ่วงหลังด้วยชุดบุ้งกี๋ตักพร้อมถ่วงหลังของใหม่มือหนึ่งเลยนะ ส่งให้ฟรีติดตั้งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลมาแจ้งราคาให้ฟังสักเล็กน้อยนะ อันนี้เดี๋ยวน้ำตาลจะแจ้งราคาให้ฟังนะคะ ถ้าเป็นรุ่น เราติดตั้งตั้งแต่รุ่น B เลยนะคะ รุ่นเล็กนะคะ จนไปถึงรุ่น 51 แรงม้านะคะ ก็ถ้าเป็นรุ่นเล็กนะคะคูโบต้านะคะ รุ่น B2140 2440 และ B2740 นะคะ ก็ในตระกูลรุ่น B เนาะ 21 24 27 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ชุดละ 75,000 บาท พร้อมถ่วงหลัง ส่งฟรีติดตั้งฟรีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นยันมาคูโบต้านะคะ ตั้งแต่ 30 แรงม้านะคะ จนถึง 40 แรงม้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นยันมาหรือว่าคูโบต้านะคะ ราคาจะอยู่ที่ราคาเดียวกันเลย 115,000 บาทนะคะ ส่งฟรีติดตั้งฟรีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขยับมานะคะ ก็จะรุ่นใหญ่หน่อยนะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่รุ่นยันมาคูโบต้าตั้งแต่ 45 แรงม้าถึง 51 แรงม้านะคะ จะอยู่ที่ราคา 125,000 บาท ส่งฟรีติดตั้งฟรีเหมือนกันนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะทักหาน้ำตาลได้เลย ได้ถ่วงหลังไปด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รถด้านหลังนะคะ มีถ่วงอยู่แล้วเนาะอาจจะใส่หางตัดหญ้าไว้หรือผ่านพวนหรือผ่านอะไรไว้นะ ก็คือไม่ต้องการถ่วงหลังนะคะ ก็สามารถตัดออกได้ 5,000 บาทนะคะ ตัดออกไปได้นะคะ ก็ไม่รับถ่วงหลังนะคะ ก็จะสามารถตัดออกไป 5,000 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนลดไปเนาะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ โทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะ 0619169691 นะคะ หรือ 0899591339 นะคะ พิกัดร้านตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรเปิดให้บริการทุกวัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดวันนะคะแต่เลิกนะคะ โทรติดต่อเข้ามาได้ตลอดเลย สนใจบุ้งกี๋ตักดีๆ ติดต่อหาน้ำตาลได้เลยนะคะ ราคาก็สามารถพูดคุยกันได้อีกนิดหน่อยเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะตัวนี้ส่งให้ฟรีติดตั้งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ หายห่วงได้เลยนะ